สวัสดีลูกค้า SMP Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะ ลูกค้าก็ ต้องการบอกอาจารย์ว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิตนะฮะ วันนี้ก็ได้เปลี่ยนสมใจเลยนะครับ หนุ่มขึ้นเป็นกองเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครได้เห็นนะครับ before after ดูไปพร้อมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ใช้หมึกพิเศษนะฮะ หมึก ดับเบิลยู เอช ไอ เลยนะฮะ ตัวท็อปสุด ในประเทศนี้เลยนะครับ เนียนมากๆนะครับ หนุ่มขึ้นเป็นกองเลย ใครที่อยากได้ผลงานระดับพรีเมียมอย่างนี้นะฮะ ต้อง SMP Thailand อาจารย์ธีร์เท่านั้นนะครับ มีของก๊อปหลายที่แล้วนะครับ หลายคนมาบอกอาจารย์ว่า เอ๊ะอาจารย์เปิด สาขาอยู่ที่นั่นที่นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่เลยนะครับ อาจารย์มีแค่สองสาขานะครับ คือที่ นนทบุรีกับที่อุดรธานีเท่านั้นนะครับ อาจารย์ธีร์ทำเองทั้งหมดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ